สวัสดีค่ะ ชื่อพลอยค่ะ จบจากโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษา ตอนนี้กำลังศึกษาซ้ำชั้นม .หก ที่ Kimball Union Academy ที่อเมริกาค่ะ แล้วก็ได้รับการตอบรับเข้า Harvard แล้วก็ MIT ตอนนี้ก็ตัดสินใจเข้า Harvard แล้วค่ะ major ที่น่าจะเข้าเรียนก็น่าจะเป็นเศรษฐศาสตร์ค่ะ ก็เวลาว่างก็จะชอบดูวิดีโอวิเคราะห์การเต้นของไอดอลเกาหลีค่ะ แล้วก็จะพยายามเต้นเองด้วย แล้วก็ช่วงนี้ก็ชอบดูอนิเมะค่ะ สาเหตุที่อยากไปเรียนต่างประเทศก็เพราะว่าตอนม .ห้า มีสิทธิ์มีโอกาสได้เป็นผู้แทนประเทศไปแข่งเคมีโอลิมปิกค่ะ แล้วก็เจอเพื่อนจาก เจ็ดสิบ กว่าประเทศเลยเกือบ สามร้อย คนทำให้รู้สึกว่าเราอยากสัมผัสบรรยากาศที่มัน diverse มันเจอคนหลากหลายมากแบบนี้อีก ก็เลยตัดสินใจที่จะสอบทุนเพื่อไปต่างประเทศค่ะ สิ่งที่สนใจมากที่สุด สิ่งที่อยากเจอมากที่สุดคือคนค่ะ คือคนที่ Harvard เนี่ย ตอนนี้ก็มีกลุ่มเป็นเหมือน Class of สองพันยี่สิบห้า เป็นเหมือนกลุ่มที่ก็เด็กแต่ละคนก็เข้ามาแนะนำตัวกัน ซึ่งแต่ละคนคือเหมือนน่าสนใจมาก มีเรื่องอยากให้มีเรื่องอยากเล่าเยอะมาก ซึ่งเราก็อยากจะทำความรู้จักกับคนพวกนี้ เพราะว่าคนพวกนี้เป็นคนที่เหมือนน่าสนใจจริงๆอะค่ะ เป็นคน Amazing มากๆ เราก็เลยอยากจะทำความรู้จักกับคนมาก คือนักเรียน Harvard เป็นนักเรียนที่น่าสนใจมากจนทำให้เราอยากจะเหมือนแบ่งเวลาเพื่อมาทำความรู้จักกับพวกเขาโดยเฉพาะค่ะ ก็จริงๆแล้วเราไม่ได้ plan เรื่องโปรไฟล์หรือว่าพวกกิจกรรมต่างๆมาก ซึ่งเป็นอะไรที่เรารู้สึกว่าถ้าย้อนกลับไปได้ก็อยากจะไป plan ให้ดี กิจกรรมส่วนใหญ่ก็จะเป็นกิจกรรมที่เหมือนเข้ามาแล้วเราก็คว้าโอกาสนั้นไว้ เช่น พวกกิจกรรมเกี่ยวกับเคมีเป็นส่วนใหญ่เลยค่ะ ก็เช่น กิจกรรมติวน้องที่โรงเรียน หรือว่ากิจกรรมเป็นประธานเคมีในคลับ เป็นประธานในการจัดการแข่งขันระหว่างโรงเรียนด้านเคมีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็จะมีกิจแล้วก็จะมีนอกโรงเรียนเลยก็จะเป็นการไปช่วยที่แลบวิจัยค่ะ แล้วก็การทำการกุศลเป็น เอ่อ เรียกว่าระดมทุน คือออกออกคอร์สที่เป็นเคมีตะลุยโจทย์ แล้วก็ระดมทุนเพื่อแจกข้าวสารแล้วก็ไข่ให้กับครอบครัว เก้าร้อย ครอบครัวค่ะ นอกจากนั้นก็จะเป็นกิจกรรมอื่นๆ เช่น กิจกรรมเป็น Head Parade ระเบียบของที่โรงเรียนค่ะ แล้วก็เป็นเต้นค่ะ เราก็ตอนนี้เต้นมาประมาณ เจ็ด ปีแล้วก็เลยใส่เข้าไปในกิจกรรมด้วยค่ะ ก็กิจกรรมส่วนใหญ่ก็จะประมาณนี้ค่ะ ซึ่งเรารู้สึกว่า ถ้าเราเจอเหมือน advisor หรือว่าคนที่ช่วยเราคิดเรื่องโปรไฟล์เร็วกว่านี้ก็คงจะดี เพราะว่าจะได้พัฒนาโปรไฟล์ให้มันรอบด้านมากกว่านี้นะคะ วันนี้ก็จริงๆก็ค่อนข้างโชคดีเลยที่โปรไฟล์ออกมาแล้วดูยังโอเคอยู่ essay ที่รู้สึกว่ายากที่สุดแล้วก็ใช้เวลานานที่สุดก็คือ personal statement ค่ะ คือ essay อื่นๆ มันค่อนข้างตอบได้ง่าย เพราะว่ามันเป็นคำถามที่ค่อนข้าง specific ค่อนข้างเฉพาะมากๆว่าเขาอยากได้อะไร แต่ว่า personal essay personal statement เนี่ย แค่ถามว่าให้อธิบายความเป็นตัวเราง่ายๆเลย ซึ่งเรารู้สึกว่ามัน คิดคำตอบในทันทียากมากๆ ซึ่งสิ่งที่ยูกิทำก็คือ ทางยูกิก็ให้คำถามมาเป็น list เยอะมากๆค่ะ ก็ เขาก็ให้ตอบคำถาม specific พวกนี้ แล้วเขาก็ค่อยมานั่งอ่านแล้วก็เลือกว่าคำตอบไหนที่น่าสนใจ ซึ่งถ้าสมมติไม่ได้คำถามพวกนี้น่าจะเคว้งมากเลยค่ะว่าสรุปแล้วตัวเราเป็นคนยังไง สรุปแล้ว เหมือนธีมที่มันเกิดขึ้นกับชีวิตเราซ้ำๆมันคืออะไรอะไรประมาณนี้ค่ะ ซึ่งเราก็เริ่มคิดเกี่ยวกับหัวข้อว่าจะเขียนเรื่องอะไรใน personal statement เนี่ยตั้งแต่ประมาณเดือนกันยายนแล้วค่ะ แต่ว่าก็ ทิ้งไว้แล้วก็ค่อยกลับมา ดูใหม่จนช่วงประมาณ น่าจะเกือบธันวาพฤศจิกาแถวนั้นนะคะ ซึ่ง หลังจากนั้นก็ใช้เวลาไปจนถึงประมาณปลายธันวาเลยกว่าจะเสร็จ ก็คือรวมๆแล้วก็ใช้เวลาประมาณ สามสี่ เดือนในการทำ essay อันนี้อันเดียวนะคะ ซึ่งก็เป็น essay ที่ยากจริงๆ แต่ว่าการมียูกิก็ช่วยลดเหมือน anxiety ช่วยลดความเครียดของเราของเราได้เยอะมากเลย เพราะว่าถึงแม้ว่าจะมีการกระบวนการแก้หลายรอบ กระบวนการตั้งคำถามต่างๆ ว่าแต่ละ part ของ essay ทำไมเราถึงตัดสินใจอย่างนั้นอะไรอย่างนี้ แต่ว่า มันก็ เออไม่ได้เป็น process ที่ยากเกินไป เพราะว่ามี mentor คอยอยู่ข้างๆค่ะ ผู้ปกครองจะช่วยได้ดีที่สุดก็คือหา ก็คือเป็น support ให้ลูกค่ะ การเป็น support ให้ลูกก็คือหนึ่งคือต้องหาคนที่มาช่วย support ได้ ในเมื่อผู้ปกครองบางคนอาจจะไม่ไม่ได้มีความรู้ใน ด้านนี้ด้านการสมัครแอปพลิเคชัน process ของมหาลัยที่อเมริกา ก็อาจจะหาตัวช่วยให้ลูกค่ะทำให้ลูกมีคนที่คอยไกด์มีคนที่เราพึ่งพาได้ แล้วก็ระหว่างที่เป็นแอปพลิเคระหว่างที่ลูกกำลังอยู่ในกระบวนการสมัครอะค่ะ ก็อยากให้ผู้ปกครองคอยเป็น emotional support เป็นกำลังใจให้ลูก แล้วลูกแต่ละคนก็อาจจะ ต้องการกำลังใจไม่เหมือนกันนะคะ บางคนก็รู้สึกว่าการที่ผู้ปกครองมาถามซ้ำๆว่า เออเนี่ยทำถึงไหนแล้วยังเหลืออีกกี่ essay ที่ยังไม่เสร็จอาจจะเครียดก็ได้ ก็คือสิ่งที่สำคัญคือเราคิดว่าควรจะสื่อสารกับลูกให้ดีว่าแบบไหนที่ลูกโอเค แบบไหนที่ลูกอยากได้จากพ่อแม่ แล้วก็พยายามทำหน้าที่เป็นแรง support เป็นที่พึ่งทางใจให้ลูกให้ดีที่สุดค่ะ สิ่งที่เราอยากจะบอกอยากจะย้อนกลับไปบอกตัวเองนะคือ ให้เป็นตัวเองให้มากที่สุดค่ะ ตอนแรกอะเราก็คิดว่าเราอยากจะลองโอเคมหาลัยนี้ อยากได้เด็กที่เป็นที่มีลักษณะไหนเราก็จะพยายามเหมือนสร้างตัวตนใหม่ของตัวเองให้ แล้วก็พยายามจะ บอกว่าเราเป็นคนอย่างนี้อย่างนี้นะเป็นคนอย่างที่ยูต้องการเลยอะไรประมาณนี้ แต่ว่าความจริงแล้วความสำคัญของกระบวนการ application process ทั้งหมดมันก็คือการค้นหาตัวเองไปในตัวเนาะค่ะก็คือการหาการเจออะไรบางอย่างในตัวเองที่เราไม่เคยรู้มาก่อน แต่ว่าคำถามของ application process เหล่านี้มันทำให้เราค้นพบอะไรเหล่านี้เกี่ยวกับตัวเอง ซึ่ง การเป็นตัวของตัวเองอะ คือเราไม่ควรจะต้องไปเปลี่ยนตัวเองเพื่อให้ได้มหาลัยที่เราก็ไม่ได้รู้สึกว่ามันเป็น match ที่ดีขนาดนั้นกับเราเนาะเราก็เป็นตัวของตัวเองแล้วก็สิ่งที่เข้ากับเราสิ่งที่ดีต่อเราก็จะเข้ามาหาเราประมาณนั้นค่ะ ก็อยากจะบอกตัวเองให้เป็นตัวของตัวเองมากที่สุด สิ่งที่เรารู้สึกขอบคุณมากที่สุดรู้สึกว่า ดีมากเลยที่เรามีช่วงที่มี application process ก็คือการที่เรามี mentor ที่คอยอยู่ข้างๆ สามารถอ่าน essay ของเราแล้วบอกได้เลยว่าตรงไหนที่ควรจะพูดมากขึ้น ตรงไหนที่สามารถตัดออกไปได้ คือการมีคนที่พึ่งพาได้ คนที่เราไว้วางใจว่าจะสามารถพา essay เราไปอยู่ในจุดที่ดีขึ้นได้ มันเป็นความโล่งใจของเรามากเลย เพราะว่า ถ้าไม่มีเขาเราก็จะค่อนข้างตัน แล้วก็คิดซ้ำไปซ้ำมาว่าเออ essay เราดีพอหรือยัง essay เราโอเคหรือยัง essay เราพอจะเอาไปใช้สมัครได้หรือยัง ซึ่งเวลายูกิถามคำถามหรือว่าเวลายูกิอยากให้อธิบายตรงไหนเพิ่มเนี่ยยูกิก็จะถามคำถามที่ค่อนข้างเคลียร์แล้วก็จำเพาะมากๆทำให้เราได้คิดตาม ได้บางทีก็ได้เจอความคิดของตัวเองด้วยว่าอ๋อจริงๆเราเป็นคนคิดอย่างนี้นะ จริงๆเราเป็นคนอย่างนี้นะ คือถ้าสมมติไม่ได้ผ่าน application process พร้อมยูกิเนี่ยเราอาจจะไม่ได้ค้นพบอะไรกับอะไรในตัวเองมากขนาดนี้ก็ได้ เราก็เลยอยากจะขอบคุณยูกิแล้วก็ทีม Point Avenue มากๆค่ะ เพราะว่าทุกครั้งที่เจอพวกเขาทุกครั้งที่คุยกับพวกเขาเนี่ยเราได้กำลังใจแล้วก็คำพูดดีๆกลับมาเสมอเลย คือกับคนที่แม้เราจะคุยแค่ครั้งเดียวสองครั้งบางที เราไปเจอที่ออฟฟิศคือเขา friendly มากเขาพูดดีกับเรามากๆ แล้วก็เขาใจดีกันมากๆเลย เราก็คิดว่า ทีมที่คล้ายๆครอบครัวอย่างเงี้ยคือเขาเป็นกำลังใจที่ดีมากๆอีก เอ่ออีกกลุ่มหนึ่งเลยนอกจากครอบครัวของเรานะคะ ก็ขอขอบคุณ Point Avenue มากนะคะ ที่ช่วยเราให้มาถึงจุดนี้ได้ ก็ขอบคุณมากค่ะ